มีคนนั่งวะ
เออนั่งนั่ง
เอ็นั่งในเอ็นั่งในเอ็นั่งในค่ะ พ่อ นี่
อ้าว ไปนั่งนู่นแล้ว
พ่อนั่งหน้า แม่กอดดีๆนะ เป็นไร
เอาไป ลุย
พ่อพ่อปีนขึ้นรถไม่ไหวใช่ไหม พ่อปีน ให้ดีๆ
ป้อนป้อนป้อนใส่ขยับไปอีกนิดนึงได้ไหม ได้ อิฟจะขยับมาแม่ขยับมานิดนึง
อ๋อจริงๆเดี๋ยวอีกไปนั่งตรงนู้นก็ได้ ไปนั่งข้างนี้ก็ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันตรงนี้มัน
อ๋อ
ไม่เห็น
มันไม่เห็นแล้วมัน จับไปแล้วก็กิ้งหล่นลงไปด้วย
เออตรงนี้มัน มันมองไม่เห็น
เนี่ย โอเค ไม่รู้เลย
นั่นแน่
อันนี้
ตายแล้วว่าไม่ขาเลย ห่วง ห่วง
เขาบอกนั่งหน้าเลยนั่งหน้า
จังหวะมาแล้วห่วง ให้โทรศัพท์ใดๆก็อย่าให้โทรศัพท์คุณ
เดี๋ยวยังไงก็ติดอ้อมก่อน
เขารู้กันเขารู้กันเออ รู้กันเขารู้กัน
แล้ว
ไม่ได้มา
แม่น่าจะไปตรงนั้น
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ราคา ร้านอาหาร
ถึงแล้ว
เอ๊ะพี่เกียร์พี่ขาพี่หยิบตั๋วมาแล้วนะโอเค
ตรงนี้
พี่จ่ายตังค์มาไม่ได้หยิบตั๋ว เลยเอ๊ะ
ต้องมาแบ่งเบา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 
ไปอ่ะ
แม่ค่อยๆนะ ไปกลางเอง เออ
เจ๊ระวัง กล้าด้วยกล้าจับไว้ดีนะครับ
ไม่รู้ใครจะกินก่อนกันก่อน เราไปเรามันนะ ใหญ่ไม่พออ่ะ
อ่า ตอนนี้มาอยู่เอ่อที่อะไรนะเสม็ด เสม็ดอะไรจำไม่ได้ เป็นจุดชมวิวนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือน ที่พังงาครับจังหวัดพังงา โอ้นี่ วิว อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวถ่ายดูครับเดี๋ยวถ่ายดูครับ อากาศร้อน อืมภูเขา สวยงามครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นสกายวอล์กนะครับเนี่ยกำลังทำอยู่ ถ้าทำเสร็จนะ คนนึงครับผมไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้นแน่นอน โอ้ ยังสูงเลย จุดชมวิวนะครับผม งา โตครับนั่งไม่ได้ครับตอนนี้ร้อนมาก ร้อนต้องเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า มีห้องแอร์อยู่ Samet Nangshi อ๋อ Samet Nangshi Samet Nangshi อืมโอ้ เดินทางมาครับ ขึ้นไปอีกครับเนี่ยขึ้นไปอีก โคตรชัน ชัน มีไกล อืม เนี่ย Samet Nangshi พังงาพังงานะครับ ดู เกาะเนาะ ใช้เขาเกาะ ชมวิว จุดชมวิว
หนึ่งสองสาม อ่ะกดขอร้องหน่อย
อืม ย้อนแสง ย้อนแสง ไม่เห็นเลย ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ แต่แต่ตอนนั้นนั่งไม่ได้ครับ มีสกายวอล์กครับสกายวอล์ก กำลังสร้างอยู่ครับ นี่ครับ กำลังสร้างอยู่ไม่เสร็จ บอกบอกเลยนะครับถ้าสร้างเสร็จผมคนนึงนะครับผม ไม่ขึ้น ขอบคุณทุกคนนะครับ ตาม มีเรือแล้วมีเรือมีเรือไกลๆด้วย สวยงาม เป็นเกาะ เกาะเล็กเกาะน้อย อ๋อ เออแปลกดีครับ แปลกดีนะครับ เกาะเล็กเกาะเล็กๆน้อยๆขึ้นมา แปลกดี ก็จะมีเรือเล่นอยู่ตลอดนะฮะ เรือเล่นอยู่ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทานอาหารกันครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูกันใหม่ นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ